สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูน่าทานมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูไก่ย่างซอสมะม่วงนะคะ แค่ฟังชื่อก็น่าทานแล้วใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นเมนูไก่ย่างที่นำมาราดด้วยซอสแบบมะม่วงสุกเนี่ย ถ้าใครชอบทานต้องไม่พลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไก่ย่างซอสมะม่วงกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เนื้ออกไก่ค่ะ มะม่วงสุก ผงออริกาโน น้ำมะนาว เนยละลาย โยเกิร์ต นมสดรสจืด พริกไทย เกลือ กระเทียมสับ มะเขือเทศหั่นเต๋า และผักชีสับค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำไก่ย่างซอสมะม่วงกันเลยนะคะ อันนี้แนนจะนำไก่มาหมักก่อนนะคะ ด้วยเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้ก็จะมีกระเทียมค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ หน่อย เนยละลายค่ะ เกลือ อันนี้หยิบได้เลยนะคะ และพริกไทยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วไก่ค่ะ ถ้าด้านหลังไม่โดนใช่ป่ะ ใส่เกลืออีกก็ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวนั้นจะปิดแล้วพักเอาไว้นะคะ หมักในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาย่างกัน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราจะทำตัวเมนู เอ่อ ตัวซอสมะม่วงนะคะ สำหรับไก่เมื่อกี้ที่เราหมักไว้แล้วก็พักไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำซอสมะม่วงกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ อันนี้แนนปอกมะม่วงออกมาแล้วนะคะ อันเนี้ยครึ่งผล ครึ่งลูกเมื่อกี้ที่เรามีใช่ป่ะ ปอกเปลือกแค่นี้เอาเนื้อออกมา แล้วก็อีกครึ่งที่เหลือใช่ไหมคะ นำมาหั่นเป็นเต๋า นี่เห็นไหม นี่หั่นเต๋าแบบนี้เลย แล้วที่เหลือเศษเนี้ยเราก็เอามาใส่เครื่องปั่นนะคะ จะมาปั่นให้ละเอียด ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ รสจืด แล้วก็ นมรสจืดค่ะ ประมาณนี้ แล้วปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย รสชาติ นี้เราก็มาปั่นกันค่ะ ใส่ลงไปปั่น โอเค น่าจะได้แล้ว ประมาณนี้เองง่ายมากเลยตัวซอสตัวนี้ จะเทให้ดูนะ นี่พักเอาไว้ค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราไป ดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ นั้นก็จะนำไก่ที่เราหมักไว้มาย่างกันค่ะ ย่างเป็นกระทะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าที่บ้านใครมีเตาเตาย่างเนี่ยใช้ได้เหมือนกัน ใส่ไก่ลงไปเลย กระทะแนนร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะย่างให้ได้สีนะคะ ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่ใช่ป่ะ เอาให้มันได้สีอ่ะ แล้วก็เราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเช็คให้ตัวข้างในเนี่ยมันสุกแน่นอน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นไก่ที่สุกแล้วนะคะ อันนี้แนนย่างให้ได้สีนะคะ แล้วก็แนนเอาเข้าไป เออ เอาเข้าไปเวฟมาแล้วประมาณ สอง นาทีค่ะ เพื่อให้ข้างในเนี่ยมันสุกแน่นอน นี่ ก็จะเตรียมไว้ ทีนี้เราจะทำตัวซาลซ่านะคะ อันนี้แนนทำเป็นมะม่วงซาลซ่าค่ะ ง่ายๆ แล้วก็นำมะม่วงมาหั่นเต๋านะคะ ใส่ด้วยมะเขือเทศ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องเคียงของตัวไก่ย่างซอสมะม่วงของเราละกัน ผักชีค่ะ เกลือ นิดหน่อย พริกไทย น้ำมะนาวค่ะ อันนี้แนนแนะนำให้ชิมมะม่วงก่อนนะคะ ถ้ามะม่วงใครเปรี้ยวมากเงี้ยก็ ใส่เป็นน้ำตาลเพิ่มก็ได้ หรือว่าใส่น้ำมะนาวนิดเดียวก็พอ แค่ให้มันได้กลิ่นหอมๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คนให้ละลายแค่นี้เอง แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันค่ะ อันนี้ ตามสะดวกเลยนะคะ จะจัดแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาซอสมา แล้วก็วางด้วย ไก่ย่างค่ะ จะหอมเนยมากๆเลย แล้วก็ตัวซาลซ่าค่ะ นี่ให้พอสวยงาม ประมาณนี้พอค่ะ แล้วก็วางตกแต่งด้วยใบพาสลีย์ค่ะ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ย่างซอสมะม่วงของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามเราได้ที่ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ